เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งวุ่นๆของคนมังกรในปีนี้ อันดับที่หนึ่ง ทุกข์ใจในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ ดังรูปดวงตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้เลยว่าดวงดาวจะเรียงร้อยต่อต่อกันนะคะ เกือบทุกราศีนะคะ หัวและหางขบวนจะอยู่ที่คำว่าตนุและคำว่าอรินะคะ อย่างลัคนาของเราอะค่ะ จะดาวพระเกตโคจรกุมอยู่นะคะ ส่วนหางขบวนนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก อันนี้โคจรอยู่ในภพอรินะคะ แสดงว่าตัวเราเนี่ยนะคะ อยู่เบื้องหลังของคำว่าอริ เดือนนี้ต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเหนื่อยความเครียดความทุกข์ใจหนี้สินปัญหาร้อยแปดนะ เมื่อเอิญว่าคำว่าอริเนี่ยดันมีดวงดาวโคจรลอยอยู่ถึงสามดวง ซึ่งสามดวงนี้ก็สัมพันธ์กับเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องลูกน้อง เรื่องของความเจริญก้าวหน้า เรื่องของเจ้านาย เรื่องของปัญหาร้อยแปดนะคะ ก็โคจรสัมพันธ์อยู่ในคำว่าอริ เป็นเดือนที่คนมังกรนะคะ มีหน้าที่นะคะ ที่เราอ่ะจะต้องเป็นดาวพระเกตค่ะ คือมีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขนะคะ สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆนะที่มันจะเกิดขึ้นแล้วสัมพันธ์ถึงตัวเรานั่นเอง ตัวเราอยู่เบื้องหลังนะคะ ดาวคำว่าอริ ตัวเราอยู่เบื้องหลังของดวงดาวทั้งหลายเลยนะ เราเป็นตัวผลักดัน เป็นดาวพระเกตที่ช่วยนะ ใครก็ตามมีอุปสรรค ใครก็ตามมีปัญหาให้ถามคุณนะคะ อันนี้มันเป็นเหมือน mission ของคุณในเดือนมิถุนายน ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ลูกน้องออก หรือเปลี่ยนเจ้านายหรือลูกค้ามีปัญหา หรือว่างานมันมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เช่น บางทีเซ็นสัญญาอะไรกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็อาจจะมาเทนะ หรือเซ็นสัญญาอะไรกันไว้แล้ว ลูกน้องก็ไม่สามารถไปทำได้ หรือมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างกับเจ้านายทำให้เราเกิดเรื่องของความเครียดความทุกข์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอะค่ะ เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเขานะ ถึงเรารู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่เรานะ สมมติว่าเพื่อนร่วมงานออกแล้วกันนะ หรือลูกน้องออกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนายก็จะมาสั่งเรา เราก็จะต้องแบบทำงานเพิ่มขึ้นนะ เพื่อนออก เราก็จะต้องมาทำงานแบบแทนเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขัดแย้งกับเจ้านายอีกนะ คือมันเหมือนแบบอะไรก็เราอะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดใหม่ทำใหม่มองว่าเออเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับคนมังกร เรามีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือ นะคะ แล้วพอเดือนต่อไปอะค่ะ ดาวต่างๆเขาก็จะโคจรออกจากจุดเสียใช่ไหมคะ อย่างเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเนี่ยเป็นดาวรายเดือน แสดงว่าเดือนหน้าเขาก็ไปอยู่ในจุดใหม่นั่นเองนะ ก็มันเป็นจุดเดือนที่มันมีปัญหาไงนะคะ มันก็ต้องช่วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราช่วยแล้วอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เราก็จะได้แบบเหมือนเสวยบุญแล้วกันนะ เสวยบุญในสิ่งที่เราทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของครอบครัวก็อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เรื่องของปัญหาอาจจะเป็นปัญหาหนี้สินหรือปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสอะค่ะเพิ่งจะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในจุดใหม่ก็คือคำว่าปุตตะ แปลว่าใครก็ตามอ่ะที่เราดูแลอยู่นะคะ จะเจอดาวมฤตยูค่ะ ก็คือจะจะเจอเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือมันจะมีปัญหาในหมู่วงวานญาติพี่น้องของคุณของคุณมันจะมีความวุ่นวายเรื่องของหนี้สินนะ บางทีอาจจะแบบเอ่อญาติพี่น้องมาขอยืมเงินช่วยหน่อยไม่ไหวเลยช่วงนี้ปัญหาเศรษฐกิจนะ ส่งหลานเรียนนิดนึง หรือช่วยจ่ายค่ารถให้หน่อยอะไรเงี้ย หรือช่วยเหลือหน่อยช่วงนี้เจ็บป่วยไม่สบายอ่ะขอยืมเงินหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีอะไรที่แบบไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องอ่ะในเรื่องของความเสียหายของเขา แล้วเราก็เหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะ ก็ต้องเข้าไปสัมพันธ์นะ ก็ต้องเข้าไปใส่ใจ ต้องเข้าไปช่วยเขาไง ก็เราเป็นดาวพระเกศอ่ะ เราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเป็นเทพเทวา ก็ต้องมีหน้าที่ช่วยเขา ใครขออะไรมาเราก็ต้องช่วย ก็มองในแง่นี้ละกันนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเรื่องวุ่นๆของเราก็อาจจะเป็นเรื่องดีในเดือนหน้าก็ได้นะคะ อย่าลืมไปติดตามคลิป สาม สิ่งดีๆของคุณด้วยนะคะ เพราะดูเหมือนว่าเดือนกรกฎาคมของคุณอาจจะเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนนึงค่ะ เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งวุ่นๆของคนมังกรในปีนี้ อันดับที่สอง อาเพศ ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมดังรูปดวงตัวอย่างอะค่ะ มันจะมีดวงดาวที่โคจรทำมุมนะคะ แล้วก็สัมพันธ์นะคะ ถึงตัวคุณเนี่ยนะคะ อย่างเลขศูนย์เลขห้าที่อยู่ในช่องของคำว่าปุตตาค่ะ เพิ่งจะโคจรมาสัมพันธ์คืออยู่ในมุมตรีโกณนะคะ จะมีดาวลอยอยู่ในราศีพฤษภและราศีกันย์ทำให้ทำมุมมาถึงตัวคุณ เท่ากับว่าในช่วงปีนี้ เอ่อ เดือนกันยาเดือนตุลาจะเป็นช่วงแรกเลยที่ดาวมฤตยูโคจรมาถึงตัวเราผ่านมุมของตรีโกณนี้นะคะ ซึ่งดาวมฤตยูค่ะก็เป็นตัวแทนเรื่องของความเสียหาย ความอาเพศ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งทำมุมถึงคุณนะมาตั้งแต่เดือนกันยายนแต่มองว่าในเดือนตุลาคมอะค่ะ มันจะเกิดเหตุ เอ่อ ของความเข้มข้นขึ้นมานะคะ มฤตยูคือเรื่องของความเสียหาย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระวังค่ะในช่วงเดือนตุลาคมมันจะมีเรื่องของความเสียหายการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะส่งผลถึงตัวเรา เช่น ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่คุณนะมีงานเยอะมากนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีในช่องการงาน แต่ว่ามันเหมือนเราจะ handle อะไรแบบหลายๆอย่างไม่ได้อะค่ะ บางทีงานมันเข้ามามาก แล้วลูกน้องคุณไม่พร้อม หรือว่ากำลังทรัพย์คุณไม่พร้อม อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นได้นะ ซึ่งในเดือนนี้อะค่ะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็โคจรเดินถอยหลังอยู่ในช่องการเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ งานดีมากเลยแต่เงิน cover ไม่ทัน อย่างเช่นบางทีได้ลูกค้ามาแต่ว่าเขาอาจจะขอแบ่งจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ เซ็นสัญญาไว้แล้วออกไปก่อน แต่เราอาจจะหมุนเงินอะไรบางอย่างไม่ทัน ในช่วงเวลานี้ระวังเรื่องของลูกน้องลาออกนะ เรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นกับสังคมหรือคนรอบด้านด้วย หากคุณทำงานในลักษณะขององค์กรนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่งานงอกอ่ะ คืองานมันเยอะมากๆอะค่ะ แล้วก็อาจจะอะไรก็คุณอย่างเงี้ย คือมันเหมือนแบบอาจจะเป็นไม่ได้ว่าลูกน้องคุณลาออก หรือว่าเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายแบบมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็เหมือนแบบประเดประดังมา คืองานก็ต้องรับผิดชอบ แล้วสภาพแวดล้อมคนรอบด้านเนี้ยก็ไม่ได้เอื้อกันสักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าดาวคู่ศัตรูมันส่งอิทธิพลถึงกันนะคะ อย่างเช่นในช่องของเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีดาวราหูลอยอยู่ก็เล็งไปเจอเลขหนึ่งเลขสี่นี่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะ มันเหมือนมันมีความขัดแย้งแบบอยู่รอบด้าน แล้วทำให้เราเกิดความเครียดความทุกข์ความกังวล แล้วตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ออยู่ในเขาเรียกว่าอารมณ์ที่มีแบบความแฮปปี้นะ เพราะดาวเสาร์มันเป็นเรื่องของความเครียดอยู่แล้ว ความอึดความเครียด แต่ปัจจุบันน่ะดาวประจำตัวก็โคจรเดินถอยหลัง มันเหมือนแบบงานเยอะมากเลย ปัญหารอบข้างก็เยอะ แล้วตัวคุณก็อาจจะมีความอดทนอะไรบางอย่างน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเป็นเรื่องของครอบครัวค่ะ อันนี้ก็จะต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นตัวแทนของช่องพันธุค่ะ ตกในคำว่าอรินะคะ แปลว่าเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวของเราอ่ะมันมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วดาวอังคารเนี่ยค่ะก็สัมพันธ์กับดาวคู่ศัตรูถึงสามดวงนะ อังคารเจออาทิตย์ อังคารเจอพุธ อังคารเจอเสาร์ มันเป็นเหมือนแบบเรื่องของความขัดแย้ง หรือเรื่องปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวของเราทำให้เราเกิดแบบความเครียดนะคะ ความอึดอัดใจ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนภายในบ้าน อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่เจ็บป่วย อาจจะเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านของเราที่มันมีเรื่องของปากเสียงหรือความขัดแย้งกันอะสมมติแบบมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเอางี้แล้วกันนะ สมมติมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วแบบเหมือนญาติพี่น้องเราก็จ่ายไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วแบบมาเป็นภาระให้กันกับเรา แล้วก็เลยเกิดเรื่องของปัญหาปากเสียงเรื่องของความขัดแย้งแบบเกิดขึ้นในครอบครัว มันมันเหมือนมันมีความแบบอึมครึมนะ แบบเกิดทั้งในในบ้านและนอกบ้าน และมองว่าแบบเรื่องการเงินก็ไม่โดดเด่นเลยในเดือนนี้ คือมันมีรายจ่ายแบบเข้ามามากเลยนะคะ แล้วเราก็อาจจะแบบเครียดหรือกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราด้วย เอาเป็นว่าเดือนตุลามันเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับคนมังกรนะคะ อยากให้คุณบริหารจัดการให้ดี เพราะว่าทรายอ่ะมันจะเริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยาตอนที่ดาวทำมุมตรีโกณกัน แต่พอเดือนตุลามันเหมือนดาวมันเข้าล็อกอยู่ในช่องที่ไม่ค่อยดีแบบหลายๆดวงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบมีความเข้มข้นม มากๆในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้ากันยามันเริ่มมีทรายอะไรมาบางอย่าง คุณจะต้องค่อยๆ balance นะคะ หรือแก้ปัญหาแบบด้วยแบบความใจเย็นน่ะ เพราะพอพอดาวแบบบาปเคราะห์ทำมุมถึงกันอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราอาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบ อย่างราหูอังคารนะมาจากช่องของคำว่าพันธุ มาจากช่องของคำว่ากดุมภะ บางทีมันแบบมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ แล้วเราก็อาจจะใช้อารมณ์หรือความรุนแรง เพราะว่าดาวเสาร์ดาวประจำตัวของเราค่ะ ในเดือนนี้ก็ทำมุมตรีโกณกับดาวศุกร์ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูอีกนะคะ แบบพอเราเหมือนมันมีปัญหาในครอบครัวบางทีเราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากทำงาน มันไม่มีอารมณ์ทำงาน หรือทำงานไปก็ด้วยแบบความทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เอาเป็นว่าเดือนตุลาเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับคนมังกรนะคะ คุณก็จะได้ระวังเนาะ ระวังตั้งแต่เดือนกันยาแล้วก็หาช่องทางหรือหา solution ให้กับตัวเองได้ดีในเดือนนี้ค่ะ เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งวุ่นๆของคนมังกรในปีนี้ อันดับที่สาม ปากเสียง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ดังรูปดวงตัวอย่างนะคะ มันก็จะมีเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นค่ะ ตรีโกณนี้นะคะ คือตรีโกณธาตุน้ำที่มีเลขสาม เลขแปด เลขสี่ เลขเก้า เลขหนึ่ง โคจรทำมุมกันค่ะ ปกติแล้วเกณฑ์ตรีโกณเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ เป็นเกณฑ์เรื่องของความมั่นคงนะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ ตรีโกณที่มาสัมพันธ์เนี้ย ดันกลายเป็นตรีโกณที่มีดวงดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูอะค่ะ โคจรทำมุมสัมพันธ์กัน มันเหมือนแบบใช่ชีวิตมันมีความมั่นคงอะไรบางอย่าง เช่น คุณอาจจะได้แบบคู่ค้าแบบทางธุรกิจหรือได้หุ้นส่วนอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่าเออการทำงานของเราอ่ะมันไม่ได้แบบหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าหุ้นส่วนคู่ค้าของคุณนะคะ หรือแม้แต่คู่ครองของคุณนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสบายใจ เพราะว่าในมุมของดาวตรีโกณนะคะ มันมีดาวที่สัมพันธ์เสียต่อกันนะ เป็นดาวคู่ศัตรูนั่นแหละนะคะ อย่างดาวพุธเนี่ยมันเป็นเรื่องของปากนะคะ คำพูดคำจาในช่วงเวลานี้ก็แบบจะพูดอะไรจะทำอะไรมันก็จะใช้แบบอารมณ์หรือความรุนแรงอ่ะ สี่แปดสี่สามนี่เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอยู่แล้วนะ มากับคนใกล้ชิดกับเรานะ คนใกล้ชิดถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวก็ก็แน่นอนว่าจะเป็นคู่รักของเรานะ ก็แบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ มันเหมือนแบบมันต้องแบบมีปากเสียงกันด้วยเรื่องของทองอะ เรื่องของแบบปัญหาภายในครอบครัวที่แบบเหมือนพูดแล้วพูดอีกแบบปากเปียกปากแฉะเรื่องเนี้ยมันก็ยังกลับมาเป็นเรื่องเดิม อะไรก็ตามที่คุณเคยเหมือนสัญญากันไว้ตกลงกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะไม่แบบเป็นไปอย่างที่เราพูดไง พอมันไม่เป็นไปอย่างที่เราพูดใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดแบบความขัดแย้งหรือปากเสียงกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเลขสี่เลขสามเลขแปดเนี่ยค่ะ จะโคจรตรึงกันนะ อยู่อย่างเงี้ยไปจนถึงเดือนธันวาคม มันเป็นมุมที่แบบเราเหมือนแบบเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ตรงหน้าของเราก็มีอิทธิพลแบบขนาบซ้ายขนาบขวาอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้กันต่อไปอ่ะ พฤศจิกาธันวาเรื่องของปากเสียง เพราะฉะนั้นใครได้ฟังคลิปนี้แล้วนะก็เออเบาๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันจะมีความแรงอยู่ราหูอังคารนี่ก็เป็นดาวคู่ธาตุลมบางทีแบบเขาเรียกว่าลมขึ้นอารมณ์ขึ้น แล้วเราก็พูดแบบว่าพูดจาเฉือดเฉือดอ่าเชื่อเฉือนกันแบบว่าคือไม่ต้องสนใจหน้าอินหน้าพรหมแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องของดวงดาวที่มากระตุ้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วเราฟังคลิปนี้แล้วว่าเออพฤศจิกาธันวานะ มันเป็นช่วงที่เราอาจจะมีโอกาสใช้คำพูดหรือการเขียนหรือการสื่อสารด้วยทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ออฟไลน์อีเมลแบบจดหมายอะไรก็ตามในเรื่องของการสื่อสารนะ มันจะไปในเชิงของความรุนแรง แล้วก็จะรุนแรงต่อเนื่องด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าโอ้ด่าแล้วจบอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ มันจะแบบพฤศจิกาธันวา มันจะตรึงกันอยู่อย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีคู่ค้าทางธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่หุ้นส่วนหรือคู่ค้าเนี่ยจะไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้นะคะแล้วเราก็จะแบบเออมีน้ำโหนะคะ รุนแรงอาทิตย์พุธอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาที่มีการเซ็นหรือตกลงมาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นช่วงต้นปีมีนาเมษาหรืออาจจะเป็นช่วงเอ่อกรกฎาสิงหาอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าเออไหนบอกว่าจะมาดิวจะมาจบตรงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่นะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราได้คุยในเวลาเนี้ยนะ สมมติคุณคุยเดือนตุลา อ้าว ทำไมอยู่ดีๆมาแบบยกเลิกอะไรเงี้ย หรือคุยเดือนพฤศจิกา คุยกันดิบดีเลย สุดท้ายก็ยกเลิก ก็เลยแบบว่าด่ากันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเรื่องงานของเรามันเข้าสู่จุดวินาศด้วยไง เข้าสู่จุดวินาศแล้วเราก็จะมีปัญหากับคนรอบด้านนะคะ โอเค ฟังคลิปนี้แล้วนะคะมีแน่ๆนะด่ากันเนี่ยนะคะ รุนแรงเลยแหละนะ พฤศจิกาธันวานะ ถ้าฟังคลิปนี้แล้วก็จะได้ระงับอารมณ์ ระงับยับยั้งชั่งใจ เพราะว่าเดี๋ยวดวงดาวค่ะ พอเดือนมกราใช่ไหมคะ ดวงดาวก็ขยับละ พอขยับมันก็จะมีแบบ solution เข้ามาเองอะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมคลิกเข้าไปดู สาม สิ่งดีๆของคนมังกรด้วยนะ ในท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ จะได้เปรียบเทียบได้ว่าในปีนี้นะ เดือนดีอ่ะเดือนไหน เดือนเสียเดือนไหนจะได้เอาไว้วางแผนชีวิตในปีนี้ได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม สิ่งวุ่นๆของคนมังกรในปีนี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ